มีหลายคนที่มาปีนเขาเพื่อเก็บสมุนไพรแต่พวกเขาไม่เคยได้กลับมามีผู้คนมากมายต้องสังเวยให้กับที่นี่ เราจะไม่ใช้เส้นทางนี้ เราจะใช้เส้นทางอื่น ทางนี้สูงและก็ชันมากและมีเธอคนเดียวที่ไปถึงยอดได้ไปเร็ว เรื่องนี้มันมีทางแก้เธอเป็นคนเดียวที่แก้ปัญหานี้ได้ถ้าเธอไม่ทำแบบนั้น ริชาร์ดจะอยู่ได้แค่วันสองวันเท่านั้นนะ
ริชาร์ด ฉันอยากเห็นนายยิ้มอยู่นะริชาร์ด ฉันจะเอารอยยิ้มของนายกลับมา พระแม่ทุรคาจงเจริญ ริชาร์ดริชาร์ดริชาร์ด ฮะนี่ นี่พรหมรากสด ฮะต้องเป็นมันแน่ มันอยู่ตรงนี้นี่แต่ แต่นี่ต้นไทรนี่นา และทำไมฉันถึงรู้สึกว่าพรหมรากสด ทำไมพรหมรากสดช่วยฉันล่ะ ฉันรู้สึกเหมือนเขากำลังกุมมือฉัน โอ๊ยเออฉันสับสนจังเลยอะ
จะเป็นใครได้นะ เธอไม่ใช่คนในครอบครัว เธอเป็น เธอเป็นชาวบ้านเหรอ นั่นลิปสติกของฉันนี่ เธอเอามันไปทำอะไร ทำไมฉันต้องทนเรื่องพวกนี้ ยุคทุบตีฉันจนบาดเจ็บสาหัส เขากำลังทรยศฉันด้วยการมีเมียน้อยงั้นเหรอ ไม่ ฉันจะไม่เงียบอีกแล้ว ฉันจะเปิดโปงยุคต่อหน้าทุกคนในครอบครัว ฉันจะจับตาดูกัมโมและฉันจะทำไม่อีกแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้ยุคทำแบบนี้อีกแล้ว
นี่ เป็นที่นี่เองเหรอ ฉันจะหาต้นไม้กับก้อนหินได้ที่ไหน แต่ แต่ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ ต้นไม้ที่ตายกับก้อนหินอยู่ไหน ที่สูบน้ำ หิวน้ำจังเลยอ่ะ โอ้ไม่ ไม่มีน้ำเลยเหรอ
มิตาลี
ค่ะยาย
เร็วเข้าไปเอาน้ำมาให้ที
ค่ะหนูจะไปหยิบมาให้ค่ะ
ทำไมกังวลแบบนี้นะ
ฉันหลุดมาได้ไงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะ ฮะ ฉันชนกับก้อนหินใหญ่แต่ก็ไม่เป็นไรเหรอ พระแม่คงช่วยฉันไว้ ขอบคุณพระแม่ พระแม่ช่วยให้ฉันมาที่นี่ พระแม่จงเจริญ ต้นไม้มีชีวิตแล้ว
เดี๋ยวก่อน มีเพียงผู้ที่ถูกกำหนดเท่านั้น ที่เข้าไปข้างในนี้ได้นะ ผู้หญิงคนนั้นต้องกล้าพอที่จะเข้าไป และเธอก็จะได้ออกมาพร้อมกับสมุนไพรคืนชีพ
เป็นอะไรไหมคะ
ไม่รู้ทำไมฉันรู้สึกว่าเรน่ากำลังเดือดร้อนฉันเป็นห่วงจริงๆนะ
อ๋อ
ทำไมฉันกังวลแบบนี้
ยายคะเรน่าเธอไปเอายานะคะยายกังวลไปหรือเปล่า
ฉันรู้สึกเหมือนว่าเรื่องร้ายกำลังเกิดขึ้นกับเธอเธออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
ยายคะไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกค่ะถึงเจอเธอก็รับมือได้อยู่แล้วอ่ะ อย่าห่วงเลยค่ะจริงๆเชื่อหนูนะคะ
ฉันรู้แล้วว่าควรทำยังไง นายนา นายนามานี่หน่อย นายนาฉันอยากให้เธอช่วยยายคะเดี๋ยวหนูมาค่ะไม่ว่าจะทำอะไรหยุดไว้ก่อนเธอต้องช่วยฉันก่อนนายนา ฉันอยากให้จุดอารตีเพื่อเรนา ไม่รู้ทำไมฉันรู้สึกว่าเขากำลังเดือดร้อนทำยังไงดีถ้าริชาร์ปหายแล้วเขาต้องช่วยฉันแน่ๆเพราะริชาร์ปเห็นยุคทำร้ายฉันในคืนนั้น ไปเตรียมจุดอารตีให้ที
ค่ะได้ค่ะ
ยายคะหนูจะไปเตรียมทุกอย่างให้พร้อม
อ๋อค่ะไปเถอะเร็ว
ไม่ช้าก็เร็วความชั่วร้ายจะต้องถูกกำจัด
หินนั่นอยู่ไหนนะ ทำไมที่นี่ถึงมืดอย่างนี้ ฉันอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว ฉันบอกแล้วไง มันไม่ใช่ของง่ายๆมีเพียงผู้ที่ถูกกำหนดถึงเข้าไปได้นะผู้หญิงคนนั้นต้องกล้าพอที่จะเข้าไปและเธอก็จะออกมาออกมาพร้อมกับสมุนไพรคืนชีพ
นี่ฉัน ฉันไม่อยู่ตรงนี้นี่ ฉันมาอยู่นี่ได้ยังไง ฉันอยู่ในหมู่บ้านกามาปุระได้ยังไงกันเนี่ย เกิดเกิดอะไรขึ้น นี่จินตนาการของฉันเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ใช่จินตนาการของเธอของเธอ
ใครใครนะ นั่นใคร
จินตนาการของเธอของเธอนี่ไม่ใช่จินตนาการของเธอของเธอ
ฉัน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 เข้ามาในนี้ได้ยังไงฉันอยู่ตรงนั้นนี่
เธอมาถึงยังที่ที่เธอต้องมามาฉันอ่านใจของเธอเธอฉันรู้ถึงความกลัวของเธอเธอความกลัวของเธอมันจะต่อต้านตัวเธอเองเธอเอง
ความกลัว กลัวอะไรแล้วคุณเป็นใครกัน ฉันอยู่ไหน พ่อพ่อ พ่อพ่อพ่อยังไม่ตายเหรอพ่อพ่อ
เธอคิดว่าว่า ปาฏิหาริย์ทำให้เขาคืนชีพได้อย่างนั้นเหรองั้นเหรอ
หมายความว่า
เขาสามารถฟื้นคืนชีพได้ได้
ยังไง เขาจะกลับมามีชีวิตได้ยังไงกัน
โดยใช้สมุนไพรคืนชีพไงล่ะชีพไงล่ะได้ไปเอาสมุนไพรมามาเธอทำให้เขาฟื้นได้ฟื้นได้แต่มีข้อแม้แม้
ข้อแม้อะไร
เธอจะต้องฆ่าพวกเขาสองคนสองคน
ไม่ ฉันฉันฆ่าพวกเขาไม่ได้ฉันฆ่าพวกเขาไม่ได้ฉันทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้และนั่นเป็นความกลัวของเธอเธอกลัวจะเสียคนที่เธอรักไปเธออยากได้พ่อกลับไปใช่ไหมไหมเธอสามารถช่วยพ่อของเธอได้โดยฆ่าพวกเขาสองคนบอกมาเธอจะทำได้ไหมได้ไหม
ไม่ ได้โปรดช่วยแม่ฉันด้วยช่วยแม่ฉันด้วย
พ่อเลี้ยงลูกมาเหมือนเป็นลูกของตัวเอง พ่ออยากเห็นลูกแต่งงานมีความสุขช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วยเรน่า
เรน่าได้โปรดช่วยแม่ฉันด้วยนะแม่ฉัน
ปาโมหินี ริชาร์ดริชาร์ดฉัน
ช่วยพ่อด้วย
ได้โปรดช่วยแม่ฉันด้วยเรน่าได้โปรดช่วยแม่ฉัน
ช่วยพ่อด้วยเรน่า
ได้โปรดช่วยแม่ฉันด้วย
ช่วยพ่อด้วยเรน่าช่วยพ่อด้วย
ได้โปรด
ช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วยเรน่า
ช่วยแม่ฉันด้วย
ไม่
ช่วยพ่อด้วย
พ่อตายไปแล้ว พ่อจะกลับมามีชีวิตได้ยังไง พ่อ พ่อฉันตายแล้วนี่ฉันพยายามอย่างหนักเพื่อช่วยเขาแต่ก็ทำไม่ได้ มันเป็นชะตาของเขาที่ต้องตายในวันนั้นน่ะ แต่ แต่ แต่พวกเขายังอยู่ ฉันฉันฆ่าพวกเขาไม่ได้หรอกฉัน ฉันฆ่าพวกเขาไม่ได้แต่พ่อฉัน ไม่ไม่ ฉันฆ่าใครไม่ได้ฉันขอตายเองดีกว่าฉันไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้วฉันอยากตายฉันอยากตาย ฉันอยากตาย มี ป้าโมฮินีและริชาร์ปกับพ่อไปไหนแล้ว
พ่อของลูกตายไปแล้วแล้ว ทำไมลูกอยากฆ่าเขาอีกเขาอีก
ใครจะสนว่าหนูต้องการอะไร ในเมื่อคนเราถูกกำหนดให้ตายอ่ะก็ไม่มีใครช่วยเขาได้หรอก มันเลี่ยงไม่ได้ คนที่ไม่เข้าใจย่อมไม่มีความสุข แต่ แล้วฉันควรทำไงดี ฉันปล่อยให้คนที่ฉันรักต้องตายไม่ได้อีกต่อไป ฉันขอตายเองดีกว่า พอฉันตายทุกอย่างจะต้องจบลง
มีแค่คนที่ไม่กลัวตายเท่านั้นที่จะเอาสมุนไพรฟื้นคืนชีพไปได้เธอเริ่มการทดสอบแล้ว และเธอก็ผ่านการทดสอบ ไป เธอไปเอาสมุนไพรได้แล้ว
มีการทดสอบอื่นอีกไหม ไม่ นี่เป็นการทดสอบด้วยหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดฉันหยิบ จะมีอะไรไหม ถ้าฉันแพ้ขึ้นมา ฉันจะเสียมันไม่ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ ฉันจะไม่เสี่ยงครั้งใหญ่แบบนี้ อ๊ะ คุณจะทดสอบกี่ครั้งก็ได้ ฉันพร้อมเสมอ แต่ห้ามซุ่มทำร้ายเพราะว่าชีวิตคนบางคนกำลังตกอยู่ในอันตรายนะ ฉัน ฉันพร้อมแล้ว จะทดสอบอีกกี่ครั้งก็ได้ ฉันพร้อมจะทำมาด้วยความสุข
เธอมีใจบริสุทธิ์และมีศีลธรรมธรรมเพราะอย่างนี้เธอถึงทำให้ต้นไม้ที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาได้นี่เป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายของเธอเธอฉันอยากเห็นปฏิกิริยาเธอหลังจากฉันบอกให้ไปเอาสมุนไพรฉันอยากเห็นว่าเจตนาของเธอจะเปลี่ยนไปไหมไหมแต่เจตนาของเธอเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์เธอผ่านการทดสอบครั้งสุดท้ายนี้แล้วนี้แล้ว สมุนไพรคืนชีพนี่นี่เธอเอาไปได้เลยได้เลย
ริชา ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันต้องช่วยนายได้ ฉันต้องรักษาสัญญา ฉันจะไม่เป็นไรแน่ริชา และฉันจะกลับยังไง พรหมรากสด ฟังฉันนะพรหมรากสด ได้ยินฉันหรือเปล่า ฟังฉันนะพรหมรากสด ได้ยินหรือเปล่า คุณยายต้องดีใจแน่